วัสดีครับผม สวัสดีตอนสายๆ พี่น้องครับ ประมาณสิ 7 โมงอ่ะพี่น้อง เสร็จภารกิจแล้ว สิไปเบิ่งเบ็ดพี่น้อง เบ็ดที่ใส่ไว้เมื่อวานนั่นแหละ ไปลุ้นเลยครับผม เก็บเบ็ดเลยครับ โอ้ บ่หมานพี่น้อง โอ้ หลังหนึ่งหลังสองบ่หมาน ลุ้นนำกันเรื่อยๆ พี่น้อง อันนี้เป็นจั่งใด มีลุ้นพี่น้อง มีลุ้น โอ้ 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 มาแล้วครับผม ลูกไง ได้แล้วพี่น้อง หนึ่งแต้มพี่น้อง เดี๋ยวเอาไว้นี่ก่อนพี่น้อง ซักไว้นี่ก่อนครับ เดี๋ยวกลับมาพี่น้อง ไปต่อครับผม เบ็ดหลังนี้หายเลย บ่เห็นเลยพี่น้อง หลังนี้เสีย ไป ไปลุ้นหลังใหม่ ไปต่อครับผม อยู่ไฮ่นา สายแล้วพี่น้อง โอ้โห มันติดแว่นบ่แว่นนะครับ ไปครับผม โอ้ หมูกูจูคือกันแหละ บ่มีปลา โอ้ ฮอยแว่นพี่น้องนี่ ฮอยติด มันสายแล้วพี่น้อง มันก็สิบ่อยู่ ไปครับ ไปลุ้นนำกัน ไปยาวๆ พี่น้อง โอ้ หลังนี้เขาห้อยหมุนปุ้ยพี่น้อง หมุนปุ้ยก็บ่อยู่ หลุดครับผม จังซี่แหละครับ ถ้ามันสายแล้วมันบ่ค่อยได้ปานใด โอ้ สงสัยหลังนั่นติดพี่น้อง หลังไอ้อยู่คลองที่มันอยู่เป็นแปลนที่ผมใส่หลังเดียวอะ ไปเบิ่งพี่น้อง น้ำมันกระเพื่อมกระเพื่อมอยู่ทางนี้ โอ้ แม่นนะพี่น้อง ของแท้ครับผม มันบ่ของ มันหลุดบ่ได้ นี่ นี่พี่น้อง นี่ นี่ครับผม นี่พี่น้อง นี่ โอ้ ดุกครับผม นี่ มาแล้วพี่น้อง ไป ไป โอ้ สองแต้มพี่น้อง สองแต้ม เก็บก่อนครับ โอ้ ไปต่อครับผม เหลืออยู่แถวหนึ่งทางพุ้นครับผม แถวอยู่ฝั่งหน้าทางพุ้น เอาเบ็ดก่อน เดี๋ยว วางไว้นี่ก่อนครับ ไปลุ้นทางนี้พี่น้อง บ่หมูพี่น้องมื้อนี้ บ่หมูบ่หยังปานใดกะน่าสิ น้ำมันบกลงจักหน่อย มันลดลงพี่น้อง มันก็บ่ค่อยถืกปานใด หมดแล้วครับผมเบ็ด อยู่นานี่หมดแล้ว นี่ครับผม อีกหลังสุดท้ายครับผม มีลุ้นบ่พี่น้องหลังสุดท้าย หลังสุดท้าย บ่มีครับผม ไปพี่น้อง ไปยามฝั่งพุ้นบาดนี้ อีกจักประมาณห้าหลังนะครับ ก็สิหมดแล้วนะครับ ได้สองแต้มแล้วพี่น้อง ไป ไปทางพุ้นครับผม หมานบ่ คือเงียบมิดซีดี โอ้ หมูกูจูกันล่ะพี่น้องนี่ นี่บ่รู้สิอยู่บ่อยู่เด้อครับนี่ ฮอยพันดุบุ่มเลย อยู่บ่ครับ บ่อยู่ โอ้ หลุดพี่น้องเอ้ย เสียดายแท้ หลุดครับผม โอ้ แว่นครับ มันสวยเนาะ นี่มีแต่หญ้าเลยหลังนี่ ตัวหนึ่งครับผม มีแต่ตัวใหญ่ปลาดุกนาพี่น้อง นี่ นี่ครับผม สรุปแล้วได้สองตัวครับผม หลุด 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 ได้สองตัว ครับผมพี่น้อง ก็ สรุปแล้วพี่น้องได้เมื่อคืนนะครับปลาค่อกับปลาดุกตัวหนึ่งเอ้ยปลาค่อกับปลาดุกสองตัวพี่น้อง แล้วก็ ยามมื้อเช้าก็ได้ปลาดุกนี่พี่น้องปลาดุกสองตัวครับผม นี่เป็นปลาดุกนาพี่น้องสองตัวนะครับเบ็ดก็ประมาณ50หลังพี่น้องแต่ว่าผมใส่บ่หมดดอก นะครับเบ็ดมันเหลืออยู่ สรุปแล้วมื้อนี้พี่น้องค่ำคืนนี้ก็ หมดมื้อเนาะพี่น้องก็ยามแลงบ่ได้ยามคืนได้สองตัวนะครับยามเช้าได้สองตัวสรุปแล้วได้สี่ตัวพี่น้อง ปลาก็ยังมีอยู่ครับก็มันหกบางเทีมันก็ผมยามสวยเนาะพี่น้องก็จะเสร็จภารกิจ มากะ มาสวยจักหน่อยก็มายามมันก็แหว่นแน่อันนั้นแน่ ก็ได้พอได้กินพี่น้อง นะครับพอได้อยากได้กินไปนะครับหาอยู่ให้กินแบบ วิถีบ้านเฮาพี่น้องนะครับก็ขอบคุณนะครับที่รับชม เป็นกำลังแรงใจให้นะครับ ขอบคุณ FC ใหม่ FC เก่าครับผม ขอบคุณหลายๆพี่น้องเดี๋ยวผมสิไปเฮ็ดกับข้าวนะครับก็สิผัดปลาดุกเลยพี่น้อง นะครับ โอเคครับสำหรับเช้านี้นะครับ สวัสดีครับพี่น้องขอบคุณครับ